สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของเส้นนะครับ อันนี้ผมจะวาดเส้นขึ้นมาเส้นหนึ่งก่อนโดยใช้เครื่องมือ Freehand Tool นะครับ คลิก แล้วลาก ยังไม่คลิกอีกนะครับ แล้วค่อยคลิกนะครับ เราก็จะได้เส้นตรงขึ้นมาหนึ่งเส้น ทีนี้เราจะมาดูเส้นหนึ่งเส้นที่จะประกอบด้วย2โหนดแล้วก็1ลายนะครับ ทีนี้เราจะต้องการแก้ไขเส้นนี้ให้เรามากดที่เครื่องมือ Shape Tool นะครับ หรือกด F10 แล้วมาแตะที่เส้นนะครับ เรามาจับที่โหนดก่อน จับที่โหนดแล้วเราเคลื่อนโหนดไป มันก็จะเป็นการเคลื่อนเส้นให้ได้ตามต้องการ ส่วนคราวนี้เรามาแตะที่เส้นนะครับ แตะทีหนึ่งเราจะเห็นตัว property ของเส้นขึ้นมานะครับ สิ่งที่จะทำได้กับตัวที่เราจับนะครับ อันนี้มันจะแบ่งเป็นช่วงๆ โดยเราสังเกตจากตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวตัดบวกโหนดเพิ่มขึ้น คือตำแหน่งที่เราจับให้เราบวกโหนดเพิ่มขึ้น อันนี้มันจะเป็นคู่กันนะครับ บวกกับลบโหนด ส่วนอันนี้จะเป็นคู่กันเหมือนกัน เราดูกรอบที่มันแบ่งไว้นะครับ มันจะมีเส้นแบ่งอยู่ ตัวนี้ join to node ก็คือให้2โหนดมาเชื่อมกัน หรือตรงนี้ให้แยกโหนดออกจากกัน ทีนี้เรามาดูความหมายของเส้นเส้นนี้นะครับ ไม่ใช่ความหมายนะครับ เป็น property ของเส้นเส้นนี้ เราดูคู่นี้นะครับ มันจะมีตัวแบ่งอยู่ เป็น curve กับเป็น line line นี่จะเป็นเส้นตรง ส่วน curve จะเป็นเส้นโค้ง ถ้าเราแตะที่เส้นแล้วเรามองดูตรงนี้นะครับ คู่นี้ เราจะเห็นว่ามันสามารถจะปรับเป็นเส้นโค้งได้ แสดงว่าตัวเส้นเนี่ยจะเป็นเส้นตรง ทีนี้ผมจะลองปรับเป็นเส้นโค้งนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ขณะนี้เส้นนี้เป็นเส้นโค้งละ พอเป็นเส้นโค้งแล้วเนี่ยมันจะมีตัว เขาเรียกว่าเป็นตัว anchor หรือแขนมัน ซึ่งเราจะใช้ตัวแขนเนี่ยในการดัดเส้นนะครับ เห็นไหมครับ ในการดัดเส้นให้เป็นตามที่เราต้องการ หรือเราจะจับที่ตัวเส้นแล้วดัดก็ได้ แต่การดัดที่ตัวเส้นที่บางครั้งก็ยากสำหรับคนที่เพิ่งหัดใหม่ๆนะครับ เรามาจับที่ตรงนี้จะง่ายกว่า จะควบคุมเส้นได้ง่ายกว่านะครับ ทีนี้เรามาแตะที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เพิ่มโหนดเข้าไปนะฮะ add node นะครับ เพิ่มโหนดเข้าไป เห็นไหมครับ ทีนี้มันจะมีคุณสมบัติของ มันจะมีตัวโหนดขึ้นมา แล้วก็มีแขนออกมาสำหรับบังคับโหนดนี้ ส่วนลายเนี่ยเราแตะดูนะครับ แล้วเรามามองที่ข้างบนนี้ มันเป็นเส้นโค้งอยู่ สามารถเปลี่ยนเป็นเส้นตรงได้ เขาถึงมีปุ่ม นี้จึงใส่ไปนะครับ ทีนี้เรามาลองแตะนะครับ เห็นไหมครับพอเป็นเส้นตรงปุ๊บ เส้นตรงนี้มันจะวิ่งจากโหนดหนึ่งไปโหนดหนึ่งไม่มีการโค้ง เลยไม่ต้องมีแขนไว้ดัด ส่วนตัวนี้จะต้องมีแขนไว้ดัด แต่ตอนนี้จะดัดไม่ได้ เพราะว่า ตัวนี้ เชื่อมต่อแขนตัวนี้เชื่อมต่อกับตรงนี้ เราจะดูได้ยังไงว่ามันเชื่อมต่ออยู่ ก็คือชุดนี้นะครับ เป็นคำสั่งเชื่อมต่ออยู่ เชื่อมต่อระหว่าง2โหนด อันนี้ เราจะสามารถให้มันตัดความสัมพันธ์ไม่เชื่อมต่อกัน ผมจะลองกดดูนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ตัดความสัมพันธ์ละ ตัวโหนดแขนนี้ จะเป็นอิสระจากเส้นนี้เราจะไม่อิงกัน อันนี้ผมจะปรับเป็นแบบ ปรับเส้นนี้ให้กลายเป็นเส้น curve เหมือนเดิม นะครับ เห็นไหมครับ มันจะอิสระ ไม่เชื่อมกัน แต่ทีนี้เราก็มีตั้งให้เขาเชื่อมกันได้ ด้วยการจับโหนด แล้วก็มาดูชุดนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบ symmetrical แบบ โหนดสมมาตรแบบสมดุล เห็นไหมครับ เวลาดึงแล้วมันจะโค้งตามแบบสมดุล ส่วนอันนี้จะเป็นแบบไม่สมดุล นี่เราดึงจะขดได้นะครับ จะอิสระกว่า แต่ว่าก็ยังมีความสัมพันธ์กันอยู่ระหว่าง เส้นที่มาประกบโหนดตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราตัดความสัมพันธ์ออกจากกันนี้ชุดนี้นะครับ ตัดความสัมพันธ์ออกจากกัน ถ้าเราเลื่อนด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็จะไม่เคลื่อนตาม อันนี้จะเป็นเหมาะมากสำหรับว่าเวลามือใหม่ดัดเส้นเนี้ย ควรจะตัดความสัมพันธ์ดีกว่า อย่าให้มันเชื่อมกันนะครับ ส่วนอันนี้ เราแตะที่โหนด แล้วเราลบโหนดดอกทิ้งออกได้นะครับ ไม่มีโหนดแล้วเส้นก็จะวิ่งตรง แต่เส้นนี้เราดูว่าคุณสมบัติมันต้องเป็นเส้นโค้งแน่เลย เราแตะปุ๊บเรามามองตรงนี้ ตอนนี้เขาเป็นเส้นโค้งอยู่นะครับ กลับให้เป็นเส้นตรงนะครับ แล้วเราจับที่โหนด แตะไว้ที่ตรงนี้นะครับ แล้วบวกเข้าไป ได้โหนดเพิ่มขึ้นมา ลบ double click ลบโหนดออกไป จับที่ปลายโหนด แล้วบวก เห็นไหมครับ มันจะเพิ่มโหนดขึ้นมาตรงกลาง เรากด3ที4ทีมันจะเบิ้ลเข้าไป แล้วเราจับโหนดเว้นโหนดนะครับ โดยการกด shift ค้างไว้นะครับ เป็นการเหมือนกับการเลือกโหนด แล้วดึงขึ้น เห็นไหมครับ มันจะเป็น ตัวโค้ง ตัวฟันปลา แล้วเรามาจับโหนดด้านบนทั้งหมด เดี๋ยวเราเอาใหม่ เราจับโหนดทั้งหมด แล้วปรับเปลี่ยนให้เป็นเส้นโค้ง จากนั้น เรามาจับโหนด ด้านบนนะครับ แล้วก็ กำหนดให้มัน เชื่อมต่อกันแบบ สมมาตรนะครับ เห็นไหมครับ เราก็ได้เส้นโค้งตามต้องการ จบครับ